10. นิทธมนิยสูตรว่าด้วยธรรมอันบุคคลพึงกำจัด 110 ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันบุคคลพึงกำจัด10ประการนี้ ธรรมอันบุคคลพึงกำจัด10ประการอะไรบ้าง คือ 1. ผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมกำจัดมิจฉาทิฏฐิได้ กำจัดบาปอกุศลธรรมเป็นอันมากที่เกิดขึ้นเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยได้ และกุศลธรรมเป็นอันมากย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย 2. ผู้มีสัมมาสังกัปปะ ย่อมกำจัดมิจฉาสังกัปปะได้ 3. ผู้มีสัมมาวาจาย่อมกำจัดมิจฉาวาจาได้ 4. ผู้มีสัมมากัมมันตะ ย่อมกำจัดมิจฉากัมมันตะได้ 5. ผู้มีสัมมาอาชีวะ ย่อมกำจัดมิจฉาอาชีวะได้ 6. ผู้มีสัมมาวายามะ ย่อมกำจัดมิจฉาวายามะได้ 7. ผู้มีสัมมาสติ ย่อมกำจัดสัมมาสติได้ 8. ผู้มีสัมมาสมาธิ ย่อมกำจัดมิจฉาสมาธิได้ 9. ผู้มีสัมมาญาณะย่อมกำจัดมิจฉาญาณะได้ 10. ผู้มีสัมมาวิมุตติ ย่อมกำจัดมิจฉาวิมุตติได้ กำจัดบาปอกุศลธรรมเป็นอันมากที่เกิดขึ้นเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยเสียได้ และกุศลธรรมเป็นอันมากย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายธรรมอันบุคคลพึงกำจัด10ประการนี้แล นิทธธรรมนิยสูตรที่10จบ